กล้ามเนื้อทั้งสองข้างใหญ่ไม่เท่ากันทำยังไงดี มาฟังกันเลยครับ สวัสดีครับผมเทรนเนอร์แจ้นะครับ ก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าปัญหานี้เนี่ยมันคือเรื่องธรรมดาและปกติมากไม่ต้องตกใจ เพราะว่าถ้าสังเกตดีๆนะครับมนุษย์ในโลกนี้เนี่ยน้อยคนมากนะที่จะมีความใหญ่ของกล้ามเนื้อที่สมดุลกันแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม เพราะว่าอะไร เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยครับในชีวิตประจำวันเราเนี่ยเราก็จะใช้แขนหรือว่าขาข้างที่ถนัดมากกว่าข้างที่ไม่ถนัดในการทำกิจวัตรประจำวันอยู่แล้ว ถูกต้องไหมครับ และโดยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ไม่รู้ตัวด้วยนะ เราก็จะใช้ข้างที่ถนัดเนี่ยมาแบบตลอดชีวิตอะจนกระทั่งเราเริ่มมาสังเกตตัวเองในกระจกจริงๆว่าเฮ้ยบางคนไหล่ตกไปข้างนึงแขนข้างนี้ใหญ่กว่าข้างนี้ใช่ไหมฮะ ทีนี้มาพูดถึงการแก้ปัญหานี้กันครับ ข้อแรกครับยังไม่ต้องไปพูดถึงการออกกำลังเลยครับ คุณไปใช้แขนหรือว่าขาข้างที่ไม่ถนัดนะครับ ให้มากขึ้นในการทำกิจวัตรประจำวันครับ กวาดบ้านถูบ้านยกของอะไรพวกนี้สมมุติโดยปกติแล้ว คุณจะใช้แต่แขนข้างขวาทำงานทำกิจวัตรประจำวันซะส่วนใหญ่ทีนี้ถ้านึกขึ้นได้เปลี่ยนมาใช้แขนข้างที่ไม่ถนัดนะครับ ให้เยอะขึ้นบ้าง นี่คือข้อแรก ข้อต่อมาครับในส่วนของการออกกำลังกายมาครับ เดี๋ยวผมแนะนำเทคนิคนี้ให้เลย สมมุตินะครับคุณกำลังจะเล่นกล้ามเนื้อหัวไหล่หรือว่าท่า shoulder press เนี่ยครับท่านี้เนี่ยนะสมมติคุณจะเล่นท่านี้ แล้วคุณกำหนดจำนวนครั้งไว้อยู่ที่ประมาณ สิบ ครั้งสมมุตินะครับ พอครบครั้งที่ แปด เก้า สิบ คุณใช้วิธีนี้เลยครับ เล่นข้างที่ไม่ถนัดต่อในเซตนั้นเลยครับ จะกี่ครั้งก็ได้ ห้า ครั้ง สิบ ครั้งเพิ่มขึ้นไปเพื่อให้เราได้ใช้แขนข้างที่ไม่ถนัดมากขึ้นไปอีกครับผม ซึ่งเทคนิคนี้เนี่ยครับใช้ได้แทบจะทุกส่วนเลยนะ สมมุติเล่นหน้าแขนเหมือนกัน dumbbell curl เนี่ยพอครบครั้งที่ แปด เก้า สิบ ระวางข้างที่ถนัดไป และเล่นข้างที่ไม่ถนัดเพิ่มขึ้นไปอีกในเซตนั้นเลยครับ สรุปแล้วประเด็นหลักๆก็คือเราเพียงแค่ต้องการใช้กล้ามเนื้อในข้างที่เราไม่ถนัดนะครับ ให้มันมากขึ้นกว่าเดิมเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อมันสมดุลกับข้างที่เราถนัดอยู่แล้ว แค่นั้นเองครับ โอเค เทคนิคสองข้อนี้ลองไปปรับใช้กันดูครับผม